มิดเอาตัวนี้ดีกว่าทั้งนั้น
เฮ้ยตัวนี้นั่นก็คือ
อืม ไหนว่า
นั่นก็คือ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เว้ยอ่ะ
ที่แล้วพี่กูคิดคำเหี้ยอะไรวะกูลืมอ๋อ
ผู้สาวขาเลาะ
ตื้อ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 
เจเป็นหัวห้องดีกว่า
เกมจบแล้วเหรอ
เบลอเซน
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นตามใหม่
ยังยังยัง
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
แก๊ป ตัวอะไร ตัว R ไม่ก็ตัว S อ๋อ
แม่งมาคำยาวอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยาวเกิน
อ้าว จะเล่นยังไง
โอ้ยยังไปได้อีกเอาเรื่องแต่
ฮัลโหล
เหี้ยแล้วตัวกูมีแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มรดกที่แม่ทิ้งให้ภูมิไง
เย
เฮ้ย็
ด
โอเค
ไอ้เหี้ย
อ่า
กูไม่รู้นะสิ่งที่แข็งแกร่งพอๆกับเติมตัว S ก็คือเติมตัว D
<laughs>
ตัว D แข็งแกร่งพอๆกับเติมตัว S เลยสัส เชียวิยูในสกินใหม่ฮาสติล
อีสว่ะ เหี้ยแต่ละคน
ไม่ต้องบอสมันต่อไม่ได้หรอกตรงนั้นอ่ะมึงอย่า
อะไรเนี่ย
เออมันตอบ
หวังเลย
หนุ่มผมดำ
ไม่ได้แล้วอ่ะทำไงดี
เพราะกูพยายามเลยเมื่อกี้
กูพยายามแล้วนะ
แต่พอพอทีอย่างงี้ไม่แท็ก
แต่
งง อยากกินส้มตำ โอ้เป็นกรณีพิเศษ
อยากกินเวลาเทิร์นคนอื่นครับ ใครมันเรียกพอสไอ้
ใครมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้บอสวะ เจดแน่เลยสัตว์ไม่ก็ไอ้กระดอเนี่ยแหละ ไอ้บอสมึงมึงรีบรีบต่อให้เสร็จเลยไอ้สัตว์ มึงนึกไม่ออกก็ A and มดไปไอ้สัตว์
เอามา เอมด
A and มด B เบิร์ดนกนั่นแหละเออคำนั้นแหละ
ภาพเก่าเนี่ย ที่ผมผมเปลี่ยนแล้วถือว่าภาพเก่า
กูว่ากูต้องเปลี่ยนตัวอักษร ที มีแต่ตัวเหี้ย
เดี๋ยวมา
ๆคือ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 
โอ๊ย มดเข้าปาก ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นไม่ก็เอาตัวโง่ๆมาพอฝั่งเราเลยสัตว์
ไม่นะ ชอบเลยตัวนี้
คำว่า
คือ
ยอมแล้วกูยอมแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว กูแพ้แล้ว
แพ้อะไรทำทรง
ทำทรง
ทำท่าไว้
ส่งจินวู
แล้วทำไมทุกครั้งที่กูเล่น โชแกะต้องเจอเซตไม่เข้าใจ
ดูอ่า
มันคือคำสาป เชี่ย
อ้าว
ใครมันจะไปเท่เท่าโยเนะวะ
อ้าวอะไรอ่ะ
โยเนะเล่นสีซอให้กับ
ไม่ทำแล้วแพ้ไปซะ
ฮอปฟัง
เย้ ไอ้เหี้ย อันล็อกอีล็อกคือคำเหี้ยอะไรวะ
มาแล้ว
ป่า
ที่อยู่ข้างบนสูงขึ้น
นาซัดกลางงั้นเหรอ
โอ้ไม่ติด
อ๋อเล่นโซลักหนักพอๆกันคู่เราเลยแบบ เหี้ยโชว์กัดหัวเว้ย มันสองก่อนแล้ว มันอัพได้มามาก่อน
ไหวเปล่าน้องไหวเปล่า
ไม่ไหวไอ้เหี้ยกูบอกเลย
นาซัดมันเก็บแตกจากอะไร
แต่คีป
เก็บเก็บ
เดี๋ยวก็รู้
ฆ่าคีปให้ตาย
เย้ ตัวแม่งมีดีๆไอ้เหี้ยกูเหลือแต่ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โอเคกูก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันจริงจังกับคีปจังวะ มันจริงจังขนาดไม่สนใจหัวกูเลย
นี่ไง ใช่พอพอมันฟาร์มไปเรื่อยๆมันก็จะสู้มันไม่ได้ละ อ้าว
ต้องหาทางใช้ตัวนี้อะ
ไม่โดน
นี่ไง ดิ้นทีหนึ่ง
ไม่ได้ เหี้ยไม่มีช่องให้ใช้เลยสัส
ช่วยช่วยช่วย เออ คุยไหนหน่อย
ไม่สองสเปล
ข้ามติดติดอีกไหนอยู่เออ สองตัวสองตัว
มองไม่เห็นอ่ะ
หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
เยี่ยมนอยู่ไหนชี้ดิ ชี้เป้าดิ
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
ถึงเหรอไม่ถึงเหรอ
ไม่ใช่สเวน
เอ้า เฮียมาตายเพิ่มเฉย
โดนละ
แปลกๆละ
ป่าหายไม่บอกเลย
ฮะ แล้วก็จะรู้ไหม How can
ใครพูดถึงมึงก่อนแม่นอันดับแรก
ป่าหายนะ
ยังไม่มีใครพูด
อ๋อ
ไม่มีใครพูดชื่อมึงเลยเมื่อกี้
อ๋อเหรอ กูได้ยินชื่อกูออกมาเมื่อกี้
โลกโลก โลกแล้วโลกแล้ว พออะไรที่เกี่ยวกับความผิดพลาดไอ้แมนจะโลก
แล้วโลกจริงด้วยนะไม่ได้โลกไปเล่น
พวกมึง พวกมึงทำให้กูเป็นอย่างเงี้ย
โทษพวกกูเฉย
เออเฮ้ย
เออโดนอีกแล้วโบร
ทำไม่เสียกับมัน
กูไหวตัวนึงเดี๋ยวกูเก็บงาน
อ้าว
โอเค
นี่แน่
เก็บงานอะไร
มีช่องวงไป
เลือดเต็มกันทั้งคู่
มังกรต่อมังกรต่อ
อ่าตาตา
อุ้ย เพราะว่ามันอยู่บนฟ้าเหรอวะมันเลยไม่ดู
บอกแล้วว่ามึงจะสร้างปีศาจเพิ่ม
ใช่แล้วล่ะ ปีศาจเจ้านี้จะต้องแข็งแกร่ง
พอเลยไอ้ เฮีย
Oh my god
พอเลย
เฮียชนะสองตาติดเหนื่อยว่ะบางทีนี่
เย็นเค
เยี่ยฟุกจัดแต่เมื่อกี้หาช่องลงแทบตายอะ
เย้
ฟุกอีกแล้วเหรอปอส
<laughs> ใส่น้ำลายใส่ไมค์อีกแล้ว
มีคนไม่ยอม
เดินเข้ามาดิเดินเข้ามาดิ
ปัญหา เหี้ยแกงมิด ระวังนะ
หนีแล้วหนีแล้วหนีก็เล่นเลยโย
เอาแล้วไปอะ
ไอสัตว์มันไอติดติดติดอีกแล้ว
<laughs> เปิดเกมไม่หยุด เอ้า
ฆ่ามันสิฆ่ามัน
เอ้า
ฮะเดี๋ยวนะอะไรนี่
เอ้าเราทำไมป่าเราตายอ่ะ
โอ้พระสงฆ์ ฉันไม่เคยเห็น
อันนี้อันนี้ได้หนึ่ง
ป่าเราโดน
ใครถึก
ห้าแล้ว
มังกรตีตาย
ขนาดนี้มาก่อน
ได้หนึ่งห้า
ได้หายอยู่ได้หายอยู่ชอบชอบชอบ
ก็ดีนะ
เซตสามศูนย์ไม่ใช่เรื่องตลก เซตสามศูนย์
เล่นเกมไหนดี เล่นเกมไหนดีเล่นเกมไหนดี
ไม่รู้
ซื้อไหม Red Dead Online โอ
เข้าดีไหม
อลอต Oh my god
เข้าเลยมันทำอะไรไม่ได้สัก
ซื้อไหม Red Dead Online
ไม่ถึงว่ะ ถอนมัน
ถึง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 
โอ้โหไอ้ที่มันแดกกูทันพอดี ไอ้เหี้ย
เอามาเรียกมันตาย ไม่ตายวะ หายแล้ว
นี่ก็รื่นไดโย อ้ามังกร ดีนะเนี่ยสุดขอบพอดี มังกรในอ่ะยังไม่เติบโตนะ
ได้หนึ่งห้าได้หนึ่งห้า เหี้ย นาซันไม่เกิดได้เลยวะ
ซื้อ
ได้ฮาว
ฟาร์มเรื่อยๆเลย
ซื้อนี่ไหม Rainbow Six
เรนโบว์ซิกกันนะสนุก จำเยอะ
อันนี้มาทอมแคลนซี่นี่
ๆใช่ใช่ใช่ซื้อเวอร์ชันอย่าอย่าโหลดวอลแคนมาแล้วกันนะ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทสองร้อย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่วอลแคน
เฮ้ยจะไปช่วยกูเลยเฮ้ยอย่าพึ่ง อ้า
สนุกสนุกเป็นเกมยิงปืนที่ใช้สมอง
ซื้อไหม
เยอะชิบหาย
สองร้อยยี่สิบเจ็ดสองร้อยยี่สิบเจ็ด โอ้ my
ไอ้บอไอ้ภูเข้าดิ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
แต่หน้ามาทำอะไรวะ
ดูเลือดกูด้วย
เข้าเลย เข้าถ้ามึงไม่เข้ากูก็อติลงหัวมึงไม่ได้
ไม่เข้า
โอเคไอ้เหี้ยเข้าหา กูขอตัวหนึ่ง โอ้ กูจะยืนรออยู่แถวนี้เพื่อน กูยังเชื่อมั่นว่าเพื่อนกูจะต้องเข้า
Battlefield Battlefield ลดแล้ว โอ้ my god
ได้ไปสองคิวแล้ว
เช็ดอยู่
เจ็ดมา
ได้ของชิ้นแรกแล้วเนี่ย ต้องรีบละ
Battlefield ลดแล้วแล้วซื้อไหม ตอนนี้ซื้อ สองพันสี่สิบสองไหม
สองพันสี่สิบสอง
ดีไหม Battlefield สองพันสี่สิบสอง
จ้าเอตัวเอง ลงมันต่อยลงมันต่อย
นอนไม่เหรอ
ไม่พอ นิดเดียว
ก่อนยิง
Battlefield สองพันสิบสองดีไหม
บอกว่ากาก
อ๋อ แล้ว Battlefield หนึ่งอะ
ไม่รู้
เขาบอกเป็นภาคที่สุดที่สุดเลยนะ
เอ้ย
ภาคนั้นอ่ะ
สื่อจัด Resident Evil สอง
ได้มังกรไปแล้ว
Resident Evil The Top Line บวก โหมีคนจะทับไลน์เราบุกเพลเรื่อง
Resident Evil สองร้อยเก้าเก้า
ใช่แต่กู Resident Resident มัน
สองร้อยเก้าเก้า
ร้อย
ลดราคาหมดแล้ว เพื่อนเราก็ตีกรรมแบบไม่บอกใครนะ
นาซัส ค่อนข้างจะแรง อ้าวแฟดติดอีกแต่เลยนะแฟดก็ติด
อ่ากูโดน
โดนอม
มันจะช่วยก็ช่วยไม่สุดอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอะ
มันไม่ช่วยกูด้วยซ้ำขอบคุณมาก เฮ้ย
โอ้ยอยากกินจังเลย
เลนล่างกับ
อ่าเอาติไม่โดนกู
ครึ่งครึ่งล่างกับครึ่งบนดูต่างกันจังวะ
โอ้กูจะได้ติกูกูจะเข้าไปกินมันเลยเด็ดรีบดันรีบดันจะเข้าไปกินมัน อ้าวเสร็จแล้วมือ ไม่รู้ว่าจะมีคนโดนกูกินคนหนึ่งอ่ะ มึงไงเอ้า
นาซัตไฮ
เจ๊ทำอย่างนั้นทำไม
กำลังวิ่งไป
มันแรงเกินอ่ะ
ได้แล้วตัวหนึ่งกู
เออ
ได้กินแล้วหนึ่งตัว
มันยกแล้วมันยกแล้วมันยกละ
ปล่อยมันไปมันมันไป เอาเหรอ ถ้าเอาก็หันไปสวนได้ละ แล้วก็อย่าเลย
เฮ้ย Ready or Not
Ready or not หรอ มีคนบอกว่าต้องมีตีครบถึงหนุก
เจ็ดร้อยโอ้
คนนั้นคือใครใครบอก
my god
เชื่อถือได้อะ
ไม่รู้วะ
เอ่อคนที่เล่นเรนโบว์กับกู
แสดงว่าเชื่อถือไม่ได้
ก็ลองซื้อมาเล่นกันแล้ว มันขาดคนแล้วแม่งคนไม่พอ
ขัดสน
ใช่ใช่ใช่แบบ คนนาทีนี้นี้นี้แม่งไม่มี โอ้ไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อมึงแล้วสัส เอ้ามึง
ซื้อ Rainbow Six วะ
เรนโบว์ซิกดี แต่ขอร้องซื้อที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่อีพิก
มันล่อเนาะ
Steam นี่ Steam
อีพิกห่วยแตกมาก เซิร์ฟเวอร์อีพิก
อยากจะกินอะไร ก็บอกว่าข้าวหน้าเนื้อ ไอ้หน้าแต่อีกตรงนี้ เราคือความหวังของทีมแล้วอะเจ ถึงเราจะเลือกตัวโง่ๆมา
เรียบร้อย แต่มันก็เป็นสองคนที่ทำแต้มเยอะสุด
แต่มันก็ ได้เป็นความหวังของทีม
แป๊บนึงนะโอเค
แฟด ได้ป้อมหวาสัตว์ อ้าวตีนกันเลยแต่ละคน ว้าว
ตาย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 
ถ้าจะเล่นเรนโบว์ search ในเน็ตว่าไชโกลีน
ได้ละหนึ่งอร่อย
ทำอันนั้นได้อันไหนก็ทำได้ ทำอันนั้นได้ถึงจะเล่นได้
หนึ่งอร่อย
เลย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 
หนึ่งอร่อยจากโชแกต
ปอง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 
ว้าย
หมดแล้ว
ฝั่งนู้นมีตัวเกิดสามตัวแต่ฝั่งเรามีตัวเกิดแค่สองตัว
มีคนเทเล
ตีตีเด้งตีเด้ง
โอ้ยโดนมังกรผลักช่วยด้วย โอ้ยเฮียโดนขัดไอ้สัตว์
โอ้ยเออ แล้วมาสองครั้งสกิล
ตาย นาซัตมา
ระวังปลาดุกหมุน
มาหมดแล้วนะ
ปลาดุกได้ป้อม
โอเค
เออโดนแดก ทางนั้นกูออรักไปด้วยกูขอไป ทางนู้น อืม
อะไร นั้น
ป่า ป่าฝั่งนู้นแก๊ง
เดี๋ยวเราก็จะเข้าเข้าจริงด้วยวะ
ป่าฝั่งเรา วิ่งเข้าไปตาย แล้วก็ฟาร์มคีบ ฟาร์มยังไงให้จน ปุ่มนี้ช่วยเราได้เสมอ และเป็นอีกครั้ง เอ้ยอะไรวะอะไรวะไม่มี skill เข้า อยากบินเข้าไปแล้วตายเรียบร้อย
โอ้อะไรวะ
ดูเล่นยากจัง Rainbow Six
เล่นไม่ยากเดี๋ยวสอน
เวลาครั้ง
ตราบใดที่ไม่หงุดหงิดกับการโดนฆ่าตายในเรนโบว์ยังไงก็เล่นได้
เชีย
ไม่น่าไหว
มาแล้วอยู่นี่ผมเปิดทางให้ทุกคนนะ
เชดเดอร์แย่งกูด้วยสัตว์ เดี๋ยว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 แย่งพวกกูที่ตีดันตั้งนาน มึงมาทีเดียวได้หมดทุกอย่าง ก็ดีนะ Rainbow Six นี่ไงไอ้ภูน้องมึงโหลด Rainbow Six มาเล่นแล้วมึงโหลดกลับมาเล่น
คือมันเป็นหนึ่งอะ
นะคนพี่เอากูออกจากเรนโบว์คนน้องเล่นเรนโบว์เฉย
ระวังนะ
เทเลมา
อ๋อป้อมยิงป้อมยิงวิ่งหนีครับน้องวิ่งหนีครับ
กำลังวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะทุกคน Hero Landing
ตายหมดแน่
เอื้อ Superhero Landing
ๆเหี้ยหกหนึ่งห้าศูนย์หกศูนย์มันเอาบารอน
กูลุย
โหแดกไม่ตาย
เฮ้ยขอบคุณ ปอง ถอยไปทุกคน
โอ้โห โดน
โดนโดนแล้วล่ะ ลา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 
ไม่เข้าเลย
เชี่ย กด E ไปเย้าแย่แล้วกดกลับ
สรุปเมื่อกี้มันตีบาลอนจบไหม โอเคจบ
อ้าว ก็ดูสแต็กมันดิ ไดอาน่าออกสตอมเซิร์ฟชิ้นแรกทำไมนะ
ราคาเดียวกันกับกูแน่ๆเลยเพราะมันแนะนำ
ไอ้สัตว์
ก็เกมมันดันแนะนำชิ้นแรกเฉยเลย
โอ้พระสงฆ์ ฉันไม่เคยเห็นใครติดหีขนาดนี้มาก่อน
ว้าว ตัวบักเอกนะครับ นี่ไง โดนกูฆ่า เราพ่ายแพ้
สี่พัน อืม
เชี่ย